เมนูง่ายๆรับวันเสาร์อาทิตย์กันค่ะ กับเมนูผัดโหระพาหมูหน่อไม้ทำทานกันได้ทั้งครอบครัวเลย หมูนุ่มๆผัดกับโหระพาหอมๆทำทานกันได้ง่ายๆค่ะ มีข้าวสวยร้อนๆสักจานยิ่งดีเลย ใครอยากทำทานก็เตรียมจดสูตรเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียม พริกแดงจินดา ผัดจนส่งกลิ่นหอมได้เลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะจนเข้ากันดี ต่อไปใส่เนื้อหมูลงไป ผัดต่อจนเข้ากัน ผัดให้หมูเริ่มสุก ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา หน่อไม้ ซีอิ๊วดำ ผัดต่อได้เลยค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี และเพิ่มความหอมเข้าไปอีกด้วยใบโหระพาค่ะ ผัดต่อให้กลิ่นหอมกระจายทั่วครัวกันเลยล่ะ ผัดเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ตักลงจานให้เยอะๆได้เลย เสิร์ฟกันแบบร้อนๆ แค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะเนี่ย หมูนุ่มๆ หน่อไม้กรุบๆ ผัดเข้ากันกับโหระพาหอมๆ เข้ากันมาก ยิ่งได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆสักจานเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ เมนูนี้เนี่ย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ